ผู้หญิงคนนี้พยายามถอดกระโปรงข้างนอกออก แต่ว่าซิปดันติด เธอดิ้นอยู่ในกระโปรง ในตอนที่น่าอายแบบนี้ก็มีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามา ได้ยินเสียง เธอก็ระมัดระวังตัว ส่วนผู้ชายก็ตกใจ เธอรีบถามว่าอีกฝ่ายคือใคร แต่เขาไม่กล้าพูด เธอใช้แรงอย่างมากถึงถอดกระโปรงได้ มองเห็นผู้ชายตรงหน้า เธอตกใจกลัว ส่วนพระเอกที่กำลังหนีเจ้าหนี้ก็ถูกเสียงกรีดร้องของเธอทำให้ตกใจ แล้วรีบปิดปากเธอ ตอนที่ทั้งสองกำลังฉุดกระชากกัน บังเอิญตะกร้าผ้าก็ตกออกไปข้างนอก พระเอกปล่อยมือ นางเอกก็โกรธมาก เขาทำได้แค่เดินจากไป แต่ตอนนี้นางเอกเห็นว่าเสื้อผ้าของเธอตกลงพื้น เธอจึงเรียกให้เขาหยุด บอกว่าเป็นเพราะเขาทำให้เธอไม่มีเสื้อผ้า แล้วขอยืมเสื้อกั๊กของเขา เขาเห็นว่าตัวเองก็ควรรับผิดชอบ จึงถอดเสื้อกั๊กให้เธอสวมใส่ ในตอนที่พระเอกกำลังหนีเจ้าหนี้ คิดไม่ถึงว่าทั้งสองคนจะเจอกันอีกครั้ง ยังไม่ทันรู้ตัว งานเปิดตัวก็กำลังจะเริ่มขึ้น ผ้าม่านกำลังจะถูกเปิดออก นางเอกรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนี แต่โชคร้ายสะดุดล้ม โชคดีที่พระเอกเข้าไปรับ ตอนที่เข้าไปรับนางเอกแบบจำลองก็ตกลงพื้น ข้างนอกหยุดชะงัก เร็วรีบวิ่งเข้ามาดู พระเอกเห็นแบบนั้นรีบหนี ปล่อยให้นางเอกนอนอยู่ตรงนั้นคนเดียว มองเห็นลูกสาวทำลายงานเปิดตัวของตัวเอง คุณฮันโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เขารีบต่อว่าลูกสาว แต่เธอไม่สนใจ ในตอนดึกเธอก็ไปที่บาร์แล้วเต้นอย่างบ้าคลั่ง ใช้ชีวิตแบบอิสระ ในตอนนี้พระเอกเปิดท้ายขายกระเป๋าข้างทาง แต่เมื่อดันเจอผู้คุมพื้นที่ เพื่อไม่ให้ถูกจับ พระเอกหยิบกระเป๋าที่แพงที่สุดวิ่งเข้าไปในบาร์ เขานั่งลงก็มีคนโทรมา ตอนที่เขาคุยโทรศัพท์ กระเป๋าของเขาก็ตกลงพื้น นางเอกตอนนี้เต้นจนเหนื่อย เธอหยิบกระเป๋าตัวเองแล้วกลับบ้าน บังเอิญที่เหมือนกับของพระเอก เขาคิดว่าเธอเอากระเป๋าของเขา จึงขับรถตาม ไล่ตามจนถึงสะพาน แล้วบอกว่ากระเป๋านั้นเป็นของเขา บอกให้เธอคืนมา นี่เป็นกระเป๋าที่เธอเพิ่งซื้อ เธอจึงไม่ยอม ทั้งสองฝ่ายจึงแย่งกระเป๋ากัน ผู้คนก็เข้ามามุงดู ตอนที่ทั้งสองต่างไม่ยอมกัน ตำรวจก็มา ทั้งสองถูกพาไปสถานีตำรวจ เพราะต่างให้การต่างกัน นางเอกยังเข้าไปดึงผมพระเอก สุดท้ายก็เข้าไปอยู่ในคุกทั้งสอง ไม่นานพ่อของนางเอกก็มาประกันตัว ลูกสาวที่ก่อเรื่องไม่เว้นวัน เขาต้องการตีให้หลาบจำ ก่อนหน้านั้นเขาได้รับผลตรวทว่ามีเนื้องอกในสมอง หมอบอกว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน บอกให้เขาเตรียมใจไว้ พ่อของนางเอกต่อให้ร่ำรวยแต่เสียภรรยาตั้งนานแล้ว ผู้ชายคนเดียวเลี้ยงลูกสาว3คน เมื่อได้รับข่าวนี้ สิ่งที่เขาห่วงที่สุด คือใครจะดูแลลูกสาวทั้ง3คนของเขา เพื่อที่จะหาคนมาดูแลแทน เขาตัดสินใจประกาศออกทีวีตามหาลูกเขย เพื่อช่วยให้ลูกสาวหาสามีได้ ทันทีที่ข่าวนี้ถูกออกอากาศ คนทั้งประเทศก็รู้ว่าเขาต้องการลูกเขย ในตอนนี้พระเอกก็ถูกเจ้าหนี้จับตัว บอกให้เขาเซ็นสัญญา หากไม่จ่าย 50 ล้าน ก็จะผ่าตัดเอาอวัยวะไปขาย ที่แย่ไปกว่านั้น แม่ของเขาเป็นมะเร็ง ต้องการ 30 ล้านเพื่อผ่าตัด หากไม่ได้รับการผ่าตัดก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิต ไม่เพียงแค่นั้น เขายังต้องดูแลพี่ชายที่ไม่มีสมอง แต่เขาเป็นแค่คนงานก่อสร้าง ในตอนที่เขาสิ้นหวัง ก็มองเห็นโฆษณาตามหาลูกเขย เขาจึงตัดสินใจทิ้งศักดิ์ศรีเข้าร่วมการคัดเลือก และคนที่เขาจะต้องแต่งงานด้วยก็คือนางเอก มีผู้ชายมากมายส่งประวัติเข้ามา มีจำนวนมากถึง 100,000 คน เพื่อหาเงินมารักษาแม่ พระเอกที่ยากจนก็เข้าร่วมการคัดเลือกครั้งนี้ หลังจากคัดเลือกอยู่นาน ประวัติของพระเอกที่แทบจะถูกทิ้งลงไป แต่เพราะแรงโน้มถ่วงของโลก ทั้งที่เขาควรจะถูกคัดออก แต่กลับได้รับการคัดเลือก เมื่อเข้าสู่รอบที่2ฝ่ายคัดเลือกเห็นว่าเขาเป็นแค่ปลาเล็ก จึงเตรียมตัวจะคัดออก แต่เพราะเขาเขียนและออกแบบงานก่อสร้าง จึงถูกประธานบริษัทอสังหาสนใจ ทุกอย่างจึงเริ่มขึ้น รอบแรกคือความแข็งแรงสำหรับพระเอกแค่ชกกระเบื้องนั้นธรรมดา รอบที่2คือทำงานบ้าน เพราะเขาทำงานมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นงานล้างจานกวาดบ้านเปลี่ยนไฟมันง่ายสำหรับเขา แม้แต่จะทำซุป เขาก็ยังหลับตาทำมันได้ดี สิ่งสำคัญที่สุดผู้ชายต้องมีแขนที่แข็งแรงสำหรับคนที่ออกกำลังแขนเหมือนเขา นี่เป็นเรื่องธรรมดา พระเอกที่เหมือนจะไม่มีโอกาสกลับชนะการคัดเลือก เข้าสู่รอบต่อไป พระเอกแข่งรอบไหนก็ชนะ ใช้ประสบการณ์ในการเข้ากรมของตัวเอง เขาจึงสามารถผ่านการแข่งขันที่ยากที่สุดเข้ารอบคัดเลือก ในที่สุดก็เหลือแค่ 5 คนในรอบสุดท้าย การแข่งขันได้เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือปีนผา ใครที่ถึงยอดคนแรก คนนั้นจะกลายเป็นลูกเขยมหาเศรษฐี ได้ภรรยาสวย นั่นก็จะเป็นการเปลี่ยนชีวิต ในตอนที่พระเอกกำลังปีนผา เขาก็เจอหญิงแก่4คนปีนผาขึ้นไปวัด เห็นพวกเขาปีนยากลำบากแบบนี้ พระเอกใจดี แบกทีละคนขึ้นเขา เพราะแบบนั้นเขาจึงพลาดโอกาสขึ้นมาถึงคนแรก แต่สิ่งที่ทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นแปลกใจคือ รอบนี้คือการลองใจ ผู้เข้าแข่งขันไม่สนใจหญิงแก่4คน เพราะงั้นในที่สุด พระเอกจึงถูกเลือก แต่เมื่อได้รับชัยชนะ เขากลับเลือกที่จะปฏิเสธ เพราะเขาได้มีคนรัก และเธอก็ดีกับเขามาก ต่อให้เหตุผลในครั้งแรกของเขา คือหาเงินมาผ่าตัดแม่ แต่เขาคิดว่าไม่ควรทิ้งคนรักเพราะเงิน เพื่อนของเขาได้ยินก็โกรธมาก จึงตีให้เขาได้สติ บอกว่าแม่ของเขากำลังป่วย หากยอมแพ้ตอนนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับฆ่าแม่ด้วยมือตัวเอง แล้วพระเอกก็ค่อยๆเห็นความเป็นจริง แล้วรีบไปที่หน้าบ้านเศรษฐี มองดูคฤหาสน์ใหญ่โต เขารู้สึกถ่อมตัว เมื่อเข้าไปในบ้าน เศรษฐีก็แนะนำลูกสาวทั้งสามให้เขารู้จัก คนแรกอายุ 35 เพิ่งหย่า คนที่สองอายุ 31 กำลังได้ที่ คนที่สามเป็นนักเรียนหมอ และเขาคาดหวังในตัวเธอมากที่สุด ส่วนภรรยาในอนาคตของเขาคือ1ใน3คนนี้ ในตอนนี้กริ่งประตูก็ดังขึ้น เขามอบภารกิจแรกให้พระเอก นั่นก็คือเปิดประตูรับภรรยาในอนาคต พระเอกจึงตื่นเต้นแล้วไปที่ประตู เมื่อประตูเปิดออก พระเจ้า เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแบกหุ่นจำลองเข้ามา แล้วเดินไปถาม แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอซื่ออึนสูเป็นลูกคนเล็ก ไม่ใช่ภรรยาคุณ พระเอกยังไม่เข้าใจ ชามน้ำเสียก็ตกลงมาใส่เขา เขารู้สึกโชคร้ายมาก ในตอนดึกภรรยาของเขายังไม่กลับมา ทำให้เขารู้สึกเป็นห่วง ในตอนนี้ก็มีเงาคนเดินผ่านเขา เขาแทบจะฉี่ราด ยังไม่เข้าใจว่าเรื่องอะไร ผู้หญิงกระโปรงสีขาวกำลังรับมีด แล้วตัดเนื้อ กินเข้าไป พระเอกกลัวมากยืนนิ่งชะงัก เมื่อไฟสว่างเขาจึงรู้ว่า แค่ผู้หญิงที่ตื่นขึ้นมากินอาหารตอนดึก และเธอก็คือด็อกซูเป็นลูกคนแรก ไม่ใช่ภรรยาเขา เมื่อได้สติกลับมา เศรษฐีก็เรียกเขา แล้วพาออกมายืนมองดูกำแพงข้างนอก บอกว่าหากมีคนปีนกำแพงเข้ามา ก็ให้จับในทันที ทำให้พระเอกไม่เข้าใจ ความจริงแล้วไม่นานก่อนหน้านี้เศรษฐีประกาศตามหาลูกเขย ผู้คนก็ต่างสนใจในลูกสาวเขาว่าน่าเกลียดขนาดไหน เขาถึงประกาศหาลูกเขยทำให้นางเอกที่โสดมา 31 ปีรู้สึกอับอาย เธอจึงต่อต้านเขา แต่เขาก็ไม่สนใจ ลูกสาวที่ดื้อดึงเหมือนเธอ ยังจะมาต่อต้านพ่อของตัวเอง เธอคิดหาวิธี แม้แต่หนีออกจากบ้าน แต่เขาก็ไม่เป็นห่วง และยกเลิกบัตรเครดิตทั้งหมดของเธอ ทั้งยังบอกกับเพื่อนเธอ ใครกล้าให้เธอยืมเงิน ก็จะตัดสัมพันธ์การทำมาหากินกับพ่อแม่พวกเขา จึงไม่มีใครให้เธอยืมเงิน นางเอกที่ไม่มีเงินไปไหนไม่ได้ จึงแอบกลับมาในบ้าน เธอรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ต้องการทำอะไร เข้าไปสำราญในบาร์ทุกวัน เมื่อตกดึก เธอปีนขึ้นถังขยะเพื่อปีนกำแพงเข้าบ้าน แต่ในตอนนี้พระเอกที่อยู่กำแพงตรงข้ามได้เอาเก้าอี้ของเธอไป เธอไม่มีที่ยืนจึงล้มลง เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นจึงเห็นว่ามีผู้ชายแปลกหน้านั่งอยู่ตรงนี้ และเขาก็คือคนที่เธอเจอในตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อทั้งสองเจอกัน แปลกใจจนพูดไม่ออก ในตอนที่นางเอกไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ในบ้าน พ่อก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ก็คือสามีของลูก มีโซ เขาเป็นสามีของลูก เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายคือคนที่ตัวเองกำลังจะแต่งงานด้วย ทั้งสองก็มองหน้ากัน เมื่อเข้าไปในบ้าน นางเอกบอกว่าไม่ยอมรับเขา ส่วนพระเอกก็บอกว่าไม่สนใจ เขาแค่ทำเพื่อเงิน นางเอกโกรธจนไม่รู้จะพูดอะไร วันต่อมา พ่อบอกให้เธอพาเขาไปซื้อชุด เพื่อแก้แค้นเขา เธอจึงแอบเอาเสื้อผ้าในตอนที่เขาเปลี่ยนชุด คิดว่าทำแบบนี้จะทำให้เขาอับอาย แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะสวมแค่กางเกงในแล้ววิ่งออก มาตอนนี้เธอยิ่งรู้สึกอายมากกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ